อืม แป้งโดออกมาอร่อยมาก และที่สำคัญที่สุดก็คือไม่มีเปลือกไข่หล่นลงไป ฉันหวังมันจะออกมาเป็นวัฟเฟิลแสนอร่อยนะ ทุกคนใส่น้ำตาลเยอะมาก แต่ฉันรู้ว่าน้ำตาลมันไม่ดีต่อสุขภาพ ดังนั้นฉันจะใส่มะเขือยาวลงไปแทน และทำแป้งโดจากมัน มาทำกันเลย มันจะต้องออกมายอดเยี่ยมสุดๆ ดีมาก และตอนนี้ก็ใส่ไข่กัน และแน่นอนแป้งด้วย และก็ปั่นให้เข้ากัน และก็เพิ่มสีเขียวเพื่อรสชาติ แค่เสียงก็ชวนอ้วกแล้ว แต่แป้งโดนี้มันดีกว่าแป้งโดของเธอแน่นอน
What?
ตอนนี้เธอก็สามารถใส่มันลงไปในเครื่องทำวาฟเฟิล แค่นี้เอง จาก